สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า วันนี้กินเหลารวมนะคะ มีสารพัดเลยค่ะ มาค่ะ มาค่ะ มาชิมด้วยกัน สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า เจ้นาจแซ่บสะเดิดมารายงานตัวแล้วจ้า นี่นะคะผักของเรา แล้วก็จะมีขนมเส้นนะคะ เหลาทะเลรวมค่ะเพื่อน แล้วก็มีผักบุ้งนะคะ ผักกราบค่ะ มาค่ะเพื่อน เหลาทะเลรวมมิตรนะคะเพื่อน บ่เว้าหลายยายห่างเพื่อน โซยเลยค่ะเพื่อน อุ้ย แซ่บล้ำขนาดเจ้า <laughs> จำค่ะจำ ครับ เพิ่นมีเห็ดอันนั้นกินกันเนาะ เห็ดปวก อื้อหือ กรอบมากกรอบ เหลาทะเล ปลาหมึก แซ่บๆ นำกันจ้า ขอบคุณทุกท่านที่เมตตานะคะ แมงกะพรุน แมงกะพรุนจะกรุบกรุบกรับกรับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย นอนหลับฝันดีค่ะเพื่อน